คราวนี้เฮียครับ
อืม
มันเป็นคำถามพื้นฐานที่ผมจริงๆดูข่าวเศรษฐกิจ
อืม อืม
แล้วก็ทำข่าวเองเนี่ย
อืม
แต่เวลามีคนมาถามผมเนี่ย
อืม
ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
ครับ
ทำไมเกิดสงครามทำให้น้ำมันแพงครับ
อืมต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าคู่สงคราม เป็นประเทศผู้ผลิตและส่งออกน้ำมัน
ครับ
มันจะทำให้น้ำมันแพงครับ
อืม
เพราะว่า ผมขอแบ่งออกเป็นสองด้าน
ครับ
ด้านหนึ่งก็คือว่าสมมุติว่าผู้ผลิตผู้ส่งออกน้ำมันเนี่ย เป็นหนึ่งในคู่สงคราม สิ่งที่เขาจะทำก็คือว่าเขารู้ว่าน้ำมันครับมีมิติการเมืองระหว่างประเทศ
อืม
สิ่งที่เขาจะทำก็คือว่าอ๋อ คุณกำลังมาคุกคามเราเพราะฉะนั้นเราจะคุกคามคุณกลับด้วยการลดกำลังการผลิตลดกำลังการผลิตปั๊บ ก็มีความหมายราคาน้ำมันก็จะพุ่งไปด้วย
อา
เทียบกันแบบนี้สมมุติว่าอยู่มาวันหนึ่งนะครับประเทศไทยผลิตข้าวได้น้อยกว่าเดิมครึ่งหนึ่ง
อา
โดยธรรมชาติราคาขึ้นอันนี้มันเป็นกลไกปกติ
ครับ ครับ
เช่นเดียวกันครับประเทศผู้ผลิตถ้าเกิดว่าเขาใช้วิธีแบบนี้คือ คุณมาคุกคามเรา เราใช้น้ำมันเป็นสินค้าในการต่อรองสร้าง positioning ของตัวเองยกตัวอย่างครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก
ครับ
ในช่วงนั้นจะมีความขัดแย้งครับระหว่างสันนิบาตอาหรับก็คือกลุ่มประเทศอาหรับที่ปกป้องปาเลสไตน์
อืม ครับ
อีกฟากหนึ่งก็คือจะมีอิสราเอล
อ้อ
ซึ่งแน่นอนก็จะมีชาติตะวันตกเนี่ยหนุนหลังกันอยู่
ครับ
ณเวลานั้นเนี่ยโลกของทางด้านของสันนิบาตอาหรับเขาก็รู้ครับว่า พวกนี้ต้องพึ่งน้ำมันของเราอยากกันนั้นลดกำลังการผลิตลง ราคาน้ำมันก็พุ่งขึ้นไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม อย่างนี้เป็นต้นต่อมาครับอีกครั้งหนึ่งครั้งนั้นนะครับชาแห่งอิหร่านนะครับก็คือชาปาลาวี
ครับ อืม ครับ
มีการใช้วิธีการเดียวกันครับในการที่จะกดดันสหรัฐอเมริกาน้ำมันตอนนั้นจาก สองจุดแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบนะฮะ
ครับโอ้โฮ
สมัยนั้นสองจุดเก้า นะฮะ
ถ้าซื้อเก็บไว้
ขึ้น ขึ้นมา
รวยเหมือนกัน
ขึ้นมาภายในเวลาแค่ไม่กี่อาทิตย์ถึง
ครับ
เก้า ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นสี่เท่าภาษาฝรั่งเรียกบางคนได้ยินนะฮะ double triple สี่เท่าแล้ววะ quadruple
โอ้โฮ
สี่เท่าตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะแบบนี้เหมือนกันครั้งนี้คู่สงครามหนึ่งในนั้นก็คือรัสเซียซึ่งเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดอันดับที่สามของโลก
ครับ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครั้งนี้แตกต่างนะฮะ
ครับ
รัสเซียไม่ได้ไปบังคับใครไม่ได้ขึ้นราคาน้ำมันนะไม่ใช่นะฮะ
ครับครับ
แต่วิธีคือวิธีก็คือว่ารัสเซียอยู่ของของตัวเองก่อน ทางด้านของพันธมิตรนาโต้บอกแบบนี้เราจะไม่นำเข้าน้ำมันจากคุณมีความหมายว่าน้ำมันหายจากระบบการค้าน้ำมันโลกไปเลย
อ๋อ
เจ็ดถึงแปด ล้านบาร์เรลต่อวัน ก็เหมือนกับอยู่ดีๆ supply หายไปเลยพอ supply หายไปปั๊บก็มีความหมายน้ำมันที่มีอยู่ในโลกซึ่งก็จะประกอบด้วยกลุ่ม โอเปก เป็นหลัก
ครับ
ก็ต้องค่อยๆเทขายออกมา ทีนี้ถ้าเกิดว่าทางด้านกลุ่มประเทศเช่นซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี ประเทศอื่นๆหลักๆเนี่ยเขาไม่ยอมเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อที่จะมาชดเชยสิ่งที่หายไป
ครับ
คือสิ่งที่นาโต้ปฏิเสธที่จะรับเข้าไป
ครับ
ก็มีความหมายว่าราคาของมันก็จะขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้บอกทุกสงครามนะครับแต่ว่าสงครามที่เกี่ยวข้องกันโดยที่มีหนึ่งในคู่ขัดแย้งเนี่ยเป็นผู้ส่งออกน้ำมันมันจะเกิดปัญหาแบบนี้อยู่ค่อนข้างเสมอครับ
อืม โอ้โฮผมขเข้าใจกระจ่างแล้ว
อ่า
มันหายออกไปจากตลาด
มันหายไปจากตลาดดื้อๆเลย
เพียงแค่ว่าในประวัติศาสตร์มันอาจจะ ฝั่งคู่สงครามลดเองเพื่อกดดัน
อือฮึ
แต่คราวเนี้ยฝั่งต่างกันคือรัสเซียเขาไม่ได้ลด
ใช่ ต่างกัน อือฮึ
แต่ว่าเป็นการ sanction จากทางนาโต้ทางยุโรปที่ลดการพึ่งพิงน้ำมันจากเขา
อืม คือฉันไม่ซื้อจากคุณอะ
ฉันไม่ซื้อจะเหมือนจะตัดตังค์แต่สุดท้ายผลกระทบมันก็เกิดขึ้น
อืม กับทั่วโลก
กับทั่วโลก แล้วก็ไปถึงหน้าปากซอยผมอย่างที่บอก
ถูกต้อง
รถเติมน้ำมันกันเละเทะ
สิน พอสินสินค้ามันน้อยก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้ก็จะต้องไปดูแล้วล่ะครับว่าในกรณีถ้าเกิดรัสเซียสามารถที่จะขายพลังงานของตัวเอง
อืม
ให้อินเดียกับจีนได้
อา
สมมุติเขาจะไปใส่ในคลังน้ำมันสำรองหรืออะไรก็ไม่รู้
ครับ
ผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ว่าสิ่งที่หลายคนวิตกกังวลคืออะไรรู้ไหมครับออฟ
ครับ
รัสเซียบอกว่า ถ้าคุณเป็นอย่างเนี้ย แล้วคุณมากดดันผมแบบเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวผมจะลดกำลังการผลิตในการที่จะ supply น้ำมันโลก ไม่ว่าผมจะขายไปที่ใดก็ตามแต่
อ๋อ
ถ้าแบบนั้นระวังไว้นะ เดี๋ยวราคาน้ำมันพุ่งพรวดแต่นี่หวังว่าจะเป็นไปไม่ได้
ครับ
สามร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรล
โอ้โฮ
คือแพงกว่าที่แพงที่สุดเท่าตัวหนึ่งอันนี้เป็นคำขู่ผมเชื่อว่ามหาอำนาจโลกเขารู้ครับเขาคงคำนวณกันมาแล้วว่าจุดไหนจึงจะเหมาะสมในการที่จะมีดุลยภาพพอให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเจ็บปวด
ครับ
แต่ขณะเดียวกันไม่ส่งผลกระทบถึงขนาดว่าเศรษฐกิจล่มสลายทั่วโลก
เมื่อวานเฮียชวนคำนวณ
อืม
ราคาบาร์เรล
อือฮึ
ตีเป็น ยู เอส ดอลลาร์
อ่าฮะ
เทียบเป็นลิตรบาท
อืม
วันนี้ผมเห็นนักวิเคราะห์บางท่านประมาณว่าไม่แน่นะ คนไทยอาจจะได้เติมน้ำมันเบนซิน สองลิตรร้อย ถ้าจะเกิดอย่างนั้นขึ้นเนี่ย มันก็ต้องชวนคิดเลขเลยฮะดื้อๆเลย <chuckles> มันจะต้องราคาประมาณไหนฮะ
อืมอืม ถ้าสองลิตรร้อยมีความหมายติ้งต่างว่าตอนนี้นะฮะเอ่อติ้งต่างว่าสี่สิบบาท
ครับ ครับ
สี่สิบบาทเนี่ยบวกเข้าไปอีกเอ่อสี่สิบบาทบวกเข้าไปอีกสิบบาท
สิบบาท ครับ
สิบบาทเอายี่สิบสตางค์หารครับ
อ่ะ กดก็คิดเลขเลยฮะ
อืม ก็ประมาณห้าสิบเหรียญ โดยประมาณไหมอ่าลองกดดูนะฮะ มีความหมายว่าอ่า
ครับ ห้าสิบ ครับ
อ่าห้าสิบนะฮะก็มีความหมายว่าถ้าปัจจุบันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
ครับ ครับ
บวกเข้าไปห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนั่นจะมีความหมายว่าหนึ่งลิตร เราจะต้องจ่ายห้าสิบบาท
อ๋อ
อันนี้คือถ้าคิดสมการตรงๆก่อนนะฮะ
ตรงๆก่อน
ถ้าเป็นแบบนี้
เอากลมๆ เอากลมๆ
ถ้ากลมๆก็คือว่าถ้าเป็นแบบนั้นคือหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด
แต่เขาขู่ไว้ สามร้อย
เขาขู่ไว้สามร้อยแต่แต่แต่ผมว่า
คิด
ผมขอยกตัวอย่างแบบนี้
ครับ
ต้นปีหลายคนมีความรู้สึกวิตกกังวลว่าราคาพลังงานค่อนข้างแพงตอนนั้นยังไม่มีเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
ปูตินเองออกมาพูด
ครับ
บอกว่าอย่างไรก็ตามรัสเซียจะไม่ปล่อยให้ราคานั้นเกินหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อบาร์เรลโดยเด็ดขาดเพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดราคาถึงขั้นนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ
ครับ
ทั่วโลกจะพยายามหาพลังงานทางเลือกอย่างรวดเร็ว
อืม
เช่นทุกคนจะเริ่มต้นสำรวจแหล่งพลังงานใหม่ๆเช่น
อ๋อ ใช่ ๆ
ในปี สองพันแปด ที่ราคาน้ำมันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดดอลลาร์
ครับ
ตอนนั้นสิ่งที่สหรัฐอเมริกาได้ทำก็คือการไปพบว่า หินดินดานซึ่งอยู่ใต้ชั้นดินเนี่ยจริงๆมันมีน้ำมันเพียงแต่ต้องหาเทคโนโลยีเอามันออกมาได้ที่สุดมันเป็นการเร่งปฏิกิริยาครับทำให้ทั่วโลกเนี่ยเริ่มต้น
อืม อืม
อี วี เห็นไหมฮะ
ครับ
อี วี เกิดขึ้นเพราะตอนนั้นนะฮะเริ่มต้นนิยมตอนนั้น
อืม
shale oil เกิดขึ้นเพราะตอนนั้นและทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลเป็นเวลายาวนานเลยครับอ๊อฟ
อ๋อ ถ้ามองแบบนี้คือไปกดดันอย่างเดียวก็ไม่ได้ ฝั่งรัสเซียก็รู้ว่านี่คือขุมทรัพย์
อืม
หลักๆของเขาแหละ เขายัง
ครับ
transform อุตสาหกรรมหลักอื่นเพื่อหล่อเลี้ยงประเทศยังไม่ได้
ถูกต้อง
น้ำมันก๊าซธรรมชาติคือขุมทรัพย์ใหญ่ของเขา
อืม
การทำอะไรที่รุนแรงเกินไปเหมือนดาบสองคมมันเด้งกลับมาเหมือนกัน
อืม
ถ้าโลกนี้เปลี่ยนหาพลังงานอื่นมาได้เร็ว
ถูกต้อง
หรือเร่งปฏิกิริยาให้เขาหาพลังงานอื่นมาทดแทนเร็ว
อืม อืม
เขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน
เดือดร้อนแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกฝ่ายคือต้องบีบคลาย
อืม
บีบคลายในดุลยภาพที่เหมาะสม
ครับ
ถามว่าเหมาะสมคืออะไรแต่ละประเทศเขาคิดมาแล้วว่าตรงไหนคือเหมาะสมแค่จะมาหาจุดดุลยภาพของโลกอย่างไรได้บ้างครับ
ครับ